โอเค นี่นะครับ มันก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ mir สี่ ทำกำไรแบบคนไม่อยากขุดแข่งกับบอท ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ก่อนนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการได้รับ Draco แบบง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลามานั่งขุดนั่งเฝ้าจอตลอดเวลานะครับ ก็เริ่มกันด้วยวิธีนี้แหละครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมให้เพื่อนๆดูราคาก่อนนะครับ ผมจะบอกว่าวิธีนี้เนี่ยราคามันจะไม่เท่ากันนะครับ สมมุติเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บเหรียญไว้นานๆเนี่ยราคามันก็จะมีขึ้นมีลงบ้างนะครับ แต่ว่าผมจะให้ดูปัจจุบันนะครับ ราคามันอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดสามหนึ่ง นะครับ คือไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์แล้วนะครับ ตอนนี้ คือช่วงแรกอะมันทำรายได้ สามร้อย บาทเนี่ยคือง่ายมากนะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มยากนะครับผม ผมก็จะแนะนำวิธีนี้แล้วกันสำหรับคนที่มีหลายๆ ไอ ดี หน่อยนะครับ อ่ะมาดู wemix ก่อนนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ โอเค เรามาดูที่ตัวเกมนะครับ วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่มีเพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วนะครับ โดยวิธีการเนี่ยคือเราทำภารกิจรายวัน สามสิบ ครั้ง ก็คือ สิบ ครั้งต่อวันนะครับ มันทำได้ต่อหนึ่ง quest เนี่ยสามครั้งนะครับ มันเลยเป็น สามสิบ ครั้งนะครับ คือทุกๆครั้งที่เราทำเนี่ยเราก็จะได้ Dark Steel ตามจำนวนที่เราเลือกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับผมมีเวลสูงหน่อยฮะ ผมก็เลือกทำที่พลังมันทำไหวนะ อ่า พันสองนะครับ คือถ้าเรามี ห้า ไอ ดี หรือ หก ไอ ดี นะครับ ผมก็จะแนะนำอย่างนี้นะครับ อืม สมมุตินะครับ ยกตัวอย่างตัวละคร เอ หนึ่ง ของผมเนี่ย มันเวล สี่สิบ พอดี อ่ะ เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ คือคุณจะต้องมีเวล สี่สิบ เนาะ เราถึงจะโอนตัว Draco ออกมาได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันติดปัญหาอย่างหนึ่งครับ คือระบบมันปรับมาใหม่นะ แล้วก็ตัวตลาดเนี่ย มันต้องโอน ห้าแสน ถูกไหมครับ คือหนึ่งครั้งเราโอนได้ ห้าแสน ตัวนี้มี หกแสนเก้าหมื่น นะครับ คือโอนออกได้แล้วนะครับ แต่วิธีนี้คือวิธีที่เราจะโอนออกทุกๆหนึ่งเดือนนะครับ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องเก็บ quest รายวันทั้งหมดเนี่ย เอ่อ สามหมื่นต่อวัน คือเก็บไว้ไม่ใช้อะไรเลยครับ ก็แค่เข้ามาทำ quest แล้วก็ออกไปแค่นั้นเองครับ วิธีนี้เหมาะสำหรับใครนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีคอมพิวเตอร์ หรือว่ามีโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันกินเวลาไม่นานนะครับ คือโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี หนึ่งเครื่องเนี่ย เราสามารถเปิดได้สามหน้าจอพร้อมกันนะครับ คือตัวเกม Global Version แล้วก็ตัว Steam หนึ่ง ตัวเกมนั่นเองครับ โดยที่เราเนี่ยจะเปิดสามจอพร้อมกันนะครับ เมื่อเราฟาร์มเสร็จสาม ไอ ดี เนี่ย เราก็เปลี่ยนสาม ไอ ดี ใหม่นะครับ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยครับ ไม่ต้องเฝ้าจอไม่ต้องทำอะไรนะ แล้วก็ อืม มันคำนวณยังไงนะครับ คือ หก ไอ ดี เนี่ยมันจะได้แสนแปดใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย quest จาก clan ผมยกตัวอย่างเป็น หนึ่งพัน นะครับ แต่จริงๆเราอาจจะได้เยอะกว่านั้นนะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู ไปที่ตระกูลครับ แล้วก็โอเค ตรงนี้ ตัวนี้มันเข้าไม่ได้นะ ตัวนี้มันไม่ได้อยู่ใน clan นะ โอเค ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้เนี่ย ก็เข้าที่ตระกูล แล้วก็กดไปที่เสบียงครับ แล้วกดรับนะครับ กดของขวัญเนาะ อ่า ตัวนี้จะได้ หมื่นสองพัน นะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเป็นสมมุติตัวนี้ชื่อ เอ หนึ่ง นะ อ่า โอเค เนี่ยครับ เรทมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อยู่ที่ เอ่อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เอ้ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็เกือบเกือบสองเหรียญ แต่ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คือมันต่อ ต่อตัวนะครับ เราเลยต้องรอถึง สามสิบ วันนะครับ โอเค ถ้า ถ้าผมเอามาคำนวณนะ โอเค เป็นตัวนี้เท่ากับอ่ะ อันนี้คือ สามสิบ วันนะครับ อยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสน นะครับ แล้วก็ เรทตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปตลอดนะครับ เพื่อนๆ เรทตัว Draco นะครับ ตรงนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น เอ้ย หนึ่งแสนห้าพัน นะครับ หกสิบเจ็ด นะ เราก็เอาตัวเนี้ย อ่ะ มาหารอีกทีครับ เราจะได้ ห้าสิบหก เหรียญนะครับ ห้าสิบหก เหรียญ ถ้าเราคิดเป็นตัวเดี่ยวๆแล้วกัน ตัวเดี่ยวๆนะครับ ก็ตัวนี้นะ ถ้าไอเนี้ยมันจะได้ไม่เท่ากันนะครับ แต่ละวันเนี่ย โอเค ลองคิดเดี่ยวๆอ่า ตัวนี้ สี่หมื่นสองพัน นะ ก็เอามาคูณ สามสิบ นะครับนี่นะครับ มันก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนนะครับ คือแน่ๆ เดือนหนึ่งคุณสามารถ อ่า ถอนตัว Draco ได้แน่นอนครับ เพราะว่าขั้นต่ำมันอยู่ที่ ห้าแสน ถูกไหม อ่า เพื่อนๆพอเห็นแนวทางไหมครับ เราก็เอา ห้าสิบหกจุดสองเก้าสี่ เอ้ย สองสี่เก้าแปดสอง เนี่ย มาคูณกันกับตัวนี้นะครับ อ่าผมเปิดเครื่องคิดเลขนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่สองศูนย์ อ่ะ จะอยู่ที่ สองจุดสามห้าสอง นะครับ คราวนี้เราก็เข้าไปที่ หน้าเว็บไซต์นี้นะครับ โอเค นี่นะครับ มันก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คือราคาเนี่ย มันคือราคาตอนนี้นะครับ คือถ้าเกิดคุณไปสิ้นเดือนอีกทีเนี่ย ราคามันอาจจะไม่ใช่เท่านี้นะครับ หรือว่ามากกว่านี้ก็ได้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถทำได้นั่นเองครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ